สวัสดีค่ะ เรากลับมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Storyteller ค่ะ รอบนี้เป็นด่านสแตม ต้องยอมรับเลยว่าอันนี้ต้องสารภาพบาปก่อนนะว่า เราคงไม่สามารถมานั่งหาด้วยตัวเองได้ไม่งั้นปีหน้าก็ไม่เล่นไม่จบ เราอาจจะต้องดูโพย แต่เราจะไม่ดูเขาเล่นยังไงนะ เราจะไม่ดู อันนี้สาบานได้ สาบานสามนิ้วเลยนะ ด้วยเกียรติของลูกเสือ สาบานรุ่นใหญ่เลยอะ ว่าเราจะไม่ดูว่าคนอื่นเขาเล่นยังไง เราจะดูแค่ว่าสแตมอันไหนคู่กระดานไหน แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับทุกคนที่จะมาดูแค่สแตมด้วยนะคะ เพราะบางอันอะเราเก็บไปแล้วใน ด่านก่อนๆในคลิปก่อนๆ เพราะงั้นอาจสามารถไปย้อนดูกันได้ เพราะว่าให้มันกลับมาเล่นสแตมซ้ำอีกรอบนึงเนี่ยไม่ไหวจริง เพราะงั้นเอาล่ะไปลุยกันเลย อันที่หนึ่งโรมิโอกับจูเลียต เรื่องราวต้นฉบับโดยเชคสเปียร์ ก็ ทุกคนรู้จักโรมิโอจูเลียตเนาะ ความรักที่ถูกกันกลาง มีคนตายมากมาย ซึ่งถ้าเกิดคิดจากตรรกะของเกมนี้ก็คือ คนหนึ่ง คนสองคนรักกัน คนหนึ่งโดน คนหนึ่งตาย อาจจะมีปีศาจมาเกี่ยวข้อง อันนี้จะเป็นอาจจะเป็นด่านปีศาจ คนหนึ่งแกล้งตาย คนหนึ่งก็เลยเขาก็เลยเสียใจ แฟนก็เลยเสียใจเพื่อไปกินยาตาย แต่อีกคนหนึ่งก็ เห็นคนตายก็เลยไปกินยาด้วย เพราะงั้นเราต้องไปคุยจากด่านปีศาจถูกไหม ไม่ใช่เหรอ หรือตุยจริง แต่ ฟื้นชีพ ฟื้นชีพขึ้นมาเห็น ก็เลยไปกินด้วย เก็ตแล้วว่ามันเชคสเปียร์ตรงไหน ปีศาจไม่เกี่ยว อันนี้ปีศาจไม่เกี่ยว แวร์เซอร์ เรื่องราวต้นฉบับโดยเกอเธ่ ปัญหาคือเราไม่รู้จักแวร์เทอร์ ขอ search แป๊บนึง ถ้าไม่ได้เรื่องจริงๆอาจจะต้องยอมดูโพย เพราะเราไม่รู้จักเรื่องนี้ เราไม่เคยอ่านงานของเกอเธ่สักเรื่อง แวร์เทอร์รู้ว่าจะมีหนึ่งในสามคนรวมถึงตัวเองจะต้องตาย ก็เลยฆ่าตัวตายซะเอง มันจะเกี่ยวอะไรกับไอ้เกมนี้ได้วะ ทำไมวะ คืออันเนี้ยสารภาพก่อนนะว่าด่านเนี้ย คือเรา ดูโพยมาว่าสแตมอันนี้คู่กับด่านนี้ แต่เราไม่ได้ดูว่าเขาเล่นอีท่าไหนยังไง เราก็เลยไม่เข้าใจว่า เราด่านอะไรคือการจิ้มมัวซัวตัวเหลงล้วนๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันแวร์เธอร์ยังไงวะ ใครก็ได้อธิบายให้ที ด่านต่อไป น่าสยดสยอง อิโซเบลหัวเราะเยาะป้ายหลุมศพ งั้นก็ถ้าแปลว่า เราลองคิดนะว่าทำไมอิโซเบลถึงจะไปหัวเราะได้ มันอาจจะเกิดจากการที่เอาปีศาจออกไปจากสมการก่อน เอ็ดการ์กับเลโนล่ารักกัน เอ็ดการ์ก็เลยก็เลยปฏิเสธอิโซเบล เพราะอิโซเบลไปชอบเอ็ดการ์ ทีนี้เลโนล่าตุย เป็นของฉันละเอ็ดการ์เชี่ยไม่เราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันมี มันมีฟังก์ชันนี้ด้วยเล่นจนจบเกมเพิ่งรู้ว่าแม่งมีฟังก์ชันศัตรูหัวเราะใส่กัน ชั่วร้ายชิบหายชั่วร้ายแบบปีศาจไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว ดื่มสุราเกินควรเลโนล่าหลับไหล มันมี มันมีด่านไหนที่มีเหล้าด้วยเหรอวะ มีเนี่ยว่ะ ด่านนี้มีเลโนล่าที่กินเหล้า ดังนั้น เราก็แค่ว่าให้ชีกินแม่งทุกช่อง จนกว่าจะเมาน็อกกันไปเลย ไม่ได้หรอ ถ้าเมาเมาทั้งกินหกช่องแล้วไม่รอดเนี่ย เราให้เลโนล่ากับอิโซเบลรักกัน เอ็ดการ์มาชอบอิโซเบล อิโซเบลบอกขอโทษจ้ะดิฉันเป็นเลส sorry เอ็ดการ์ก็เลย fuck ไม่ใช่หรอ หรือว่า เราต้องเปลี่ยน อ๋อ โอเค เอ็ดถ้าเกิดโดนเท สมการของเกมนี้คือเอ็ดถ้าเอ็ดการ์โดนเท เอ็ดการ์จะอกหัก แต่ถ้าอิโซเบลโดนเท อิโซเบลจะหงุดหงิด อยากรู้เลยว่ามี มีอ๋ออิโซเบลชีเป็นตัวร้าย ชีเป็นตัวร้ายในเกมสำหรับที่นี่ ชีจะหงุดหงิด ชีจะ mad ชีจะไม่โอเคแล้ว เพราะงั้น เราก็จะวางยามันซะ มาสิ แต่คนที่มากินเป็นเอ็ดการ์เอ็ดการ์ตุย อิโซเบเลโนล่าเสียใจผัวตุยก็เลย เมาหลับไปด้วย กูนี่มันอัจฉริยะ ต่างวัย ลูกสุนัขพบชายแก่ หรือชายหนุ่มดูแลสุนัขเฒ่ามีสอง way ซึ่งเราก็พอจะเดาได้อยู่ว่าด่านไหนเพราะด่านที่มีน้องหมาแก่มันมีอยู่ไม่กี่ตอน คนแก่เจอหมาเด็กเนี่ยก็จะเป็นพี่เอ็ดการ์ผ่านเวลา พี่เอ็ดการ์กลายเป็นคนแก่ เราก็ได้พบน้องใหม่ แล้วก็ต่อมาชายหนุ่ม ได้ได้พบกับหมาแก่อีกครั้งก็คือเป็น ที่เอ็ดการ์ตุยน้องหมาเสียใจ หรือน้องหมาไม่ต้องมารับรู้ตรงนี้เลยแล้วผ่านเวลาต่อไป ก็กลายเป็นหมาแก่กับ อ๋อเราชุบชีวิตกันอย่างนี้ได้ เราชุบได้เลยโดยที่ไม่ต้องตุย เราแค่ย้อนวัย time machine เย็ดแค่ การยืนกรานตราบสิ้นกาลปาวสาน เราใช้กลับไปใช้ด่านเดิมได้ไหมวะ มันไอ้ด่านที่มันมีเวลาฉันคิดออกแค่นั้นอะ กูประชดมั่งไงเนี่ย ย้ำอีกครั้งดิฉันประชด มี มีทรายรั่วออกมาด้วยเว้ยตรงนั้นอะเห็นไหมปราสาททรายน่ะเห็นไหมเห็นไหม แล้วดูนะมันมี detail ด้วยนะมันมี detail นะเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตตอนที่เล่นหมาเมื่อกี้ไม่ได้สังเกต เนี่ยจากทรายเต็มๆค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนจนหมดเกลี้ยง เรื่องรักของเจ้ากบ กับจุ๋มคิดกัน ว้าว โอเคเราต้องไปหาด่านที่มีกบสองตัว ถ้าแม่มดจะไปจุบเจ้าชายเจ้าชายปฏิเสธก็เลยโดนเสกให้เป็นกบไปซะ จากนั้น เจ้าปีศาจก็วางยาให้กลายเป็นกบไปอีกตัว แม่มดมากินก็กลายเป็นกบไปด้วยคน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เคลมความงามกันและกัน กูหล่อนะ ฉันก็สวยค่ะ งั้นเราไม่ลองมา ได้สิครับ เงินจะไม่มี ไททานิกใจสลายยามเรืออับปางแปลว่าสักมีสักคนหนึ่งอะ จมน้ำอีกคนหนึ่งรอดตายซึ่งคนที่รอดตายจากเรือน่ะ ก็มักจะเป็น กบใช่ไหมนะ แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ อ๋อเข้าใจแล้วที่ที่ไม่ได้ตั้งนานก็คือ แม่มดยังไม่ได้รักเจ้าชายแค่ต้องการหาตัวช่วยแต่ครั้งนี้เปลี่ยนเป็นเจ้าแม่มดรักเจ้าชายปุ๊บ โอ้โหเพลงมันเพลงโศกดังเลย กลัวยอมรับมาร์ตินี่แก้วนั้น ตัวละครที่มีมาร์ตินี่ก็คือ บัตเลอร์ ใช่ไหมนะตัวที่มันมีเหล้าอ่ะมันก็เหลือแค่สองอย่าง เราว่าเป็นบัตเลอร์เพราะว่า ถ้าหลานที่กินเหล้าในพวกเอ็ดการ์เลโนล่าเนี่ยมันกินด้วยตัวเองถ้าเกิดมีการยอมรับแปลว่าต้องมีการยื่น มีการยื่นแปลว่าต้องเป็นบัตเลอร์เราต้องไปหาด่านที่มีบัตเลอร์เอ๊ะเดี๋ยวนะเพิ่งสังเกตว่าถ้าห้องเต้นรำเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเว้ยเพิ่งสังเกตเมื่อกี้ ก็จะเป็นเอาวะพอมีไวน์ก็จะกินมาร์ตินี่พอมีมาร์ตินี่ก็จะกินเบียร์พอมีเบียร์ก็จะกินไวน์ พอมีไวน์ก็จะกินมาร์ตินี่ มีน้ำแดงก็จะกินน้ำส้มมีน้ำส้มก็จะกินน้ำแดงเขียว ถึงมาลองนี้ใช่ไหมนะ เทคที่ห้า เริ่มถ้าไม่ถูกกูก็เทคใหม่ไปเรื่อย พ่อบ้านยื่นไวน์ให้กับยุคปิ้วบอกไปกินจ้า อีพ่อบ้านก็เลยไปขโมยปืนมา ไม่แดกนะใช่ไหม ไม่แดกเนาะ ไปเป็นควงปืนกันในนี้ฟิวไม่ดิต้องมีพยานก่อน ดยุกก็เลยไปเป็นพยาน สองแล้วว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งเอาปืนกูมาเล่นพอเอาปืนไปคืน ก็ ดยุกไม่ได้ใช่ไหมดยุกไม่ได้งั้นก็เปลี่ยนเป็น ดัชเชส โอเคเรื่องก็มีอยู่ว่า มึง บอกมีน้ำแดงก็จะกินน้ำส้มมีน้ำส้มก็จะกินน้ำเขียวโมโหนักก็เลยเอาปืนหยิบมา แต่เชื่อเห็นมันควงปืนฟิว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  ชิบหาย แต่ไม่รู้ว่า รู้แล้วว่ามันมีปืนแต่ไม่รู้ว่ามันเอาปืนไปคืน พอถึงเวลาก็เลยมีอะไรให้กินก็กินจ้ะ จบสงครามแห่งความกลัวผีหลอกกันเองเฮ้ยอันนี้มันเหรออันนี้มันอันนี้มันด่านไหนก็ได้ก็ป่ะที่มีคนตายคือมันไม่จำเป็นต้องจำกัดด่านเนาะใครก็ได้ที่ตายสองรอบได้ กูยังไม่ได้พากอะไรเลย กูยังไม่ทันได้พากอะไรเลย มาถึงลองเลือดโมหนึ่งปืดไปเลย เร็วเกินคู่รักที่ไม่น่าเป็นไปได้ บารอนแต่งงานกับสวีนว่ะ ไอ้นี่น่าจะงาน งานหยาบและคือด่านไหนวะเนี่ยถึงจะใช้ได้ คือด่านที่ผ่านๆมาเนี่ยเราทั้งดูโพยบ้างเราไม่ดูโพยบ้างอันไหนเดาได้ก็ลุยเองอันไหนดูโพยต้องดูโพยก็ต้องดูแต่อันนี้น่าจะดูโพยแล้วแหละ อ่าไปอยู่ multiverse ที่ queen ตายเราอัศวินขึ้นบัลลังก์บาลอนก็เลยต้องแต่งงานกับอัศวินเพื่อจะเอาบัลลังก์ซะเอง ก็ไม่แปลกนะ ลองดูดิลองหาดูก็ถ้าเกิดว่าเป็น บารอน ขิดราชินี แล้วอัศวินก็เลยขึ้นมาแทน ทีนี้บารอน ก็ต้องแต่งงานกับอัศวิน เพื่อจะยึดบัลลังก์ขึ้นมา มันเป็นไปได้ แต่เพื่อความแซ่บสไปซี่เราจะต้องต่อกันอีกนิดนึง มันจะไม่จบเป็นตรงนี้หรอกเพราะมันได้บัลลังก์แล้วไงต่อ มันก็ต้องปิดจ็อบอีอัศวิน แต่แล้วราชินีก็ชุบชีวิตขึ้นมา ก็เลย อู้ไม่ได้ บารอนก็เลย ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้สแตมมาแล้วที่เหลือก็เป็นความสไปซี่นิดๆหน่อยๆประจำวัน หลังความตาย ราชินีกับอัศวินพบรักกันหลังความตาย อู้ฟังดูดี ถ้าเกิดเป็นอันนี้กลับมาแก้จากอันนี้ โดยที่ไม่บารอนไม่ตุยบารอนอยู่ดีมีสุข แต่พระราชารู้แล้วว่า แต่เพราะว่าเพราะอีบารอนอัศวินก็เลยรักกับราชินี พระราชาก็เลยสั่งกุดหัวแม่งทั้งคู่ สองนี้ก็เลยได้รักกันในฝัน หลังโลกหลังความตาย มาตาธิปไตย ราชินีแต่งงานกับสาวใช้ โอ้โห แค่ชื่อก็แซ่บไม่ไหว ถ้าเกิดว่าบารอนจับราชินีไปขัง แล้วราชินีแล้วชี้สาวใช้ช่วยลงมา ก็รักกัน แล้วก็แต่งกันเลย ไม่ได้ ยังมีผู้ชายค้ำคออยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการมีผู้ชายค้ำคอ บ๊ายบายค่ะ ทีนี้เราก็จะไม่มีผู้ชายหน้าไหนมากวนใจ เราก็จะแต่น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 ความลับแห่งราชวงศ์ ราชาและราชินีต่างจับได้ว่าต่างฝ่ายต่างคบชู้ โอเค อย่างน้อยก็ได้ได้แล้วคู่หนึ่ง แล้วก็ทีนี้ ไม่ใช่สิสาวใช้ก็ไม่เห็นค่ะ ราชินีเห็นแล้วว่าสาวราชากิ๊กกับสาวใช้ สาวใช้ก็เห็นว่าราถ้าเราสับนี้ดู อืม โอเค ก็คือสาวใช้รู้ว่าราชารักกับราชินี ราชินีจับได้ว่าพระราชากิ๊กกับสาวใช้ ราชินีก็เลยไปผลัก อีนี่ตกหน้าผาซะ ไปซะ ไม่ได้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 งั้นสาวใช้ก็เลย ไม่ยอมอยู่ดีงั้นเหรอ นึกว่าสาวใช้ไม่เห็นแล้วสาวใช้จะวีนซะอีก งั้นก็เป็นว่าพระราชา ไม่สิไม่สิงั้นราชีต้องจับสาวใช้ก่อน ราชีต้องจับสาวใช้ แล้วพระราชาก็จะไปช่วยมา พอพระราชาช่วยเสร็จก็จะรู้ว่าราชินีค่ะ ราชินีเป็นคนทำ คราวนี้พระราชาก็เลยจะไปจับตัวราชินีกลับมาบ้าง มึงทำกิ๊กกู แล้ว อัศวินก็จะไปช่วยลงมาอีกทีนึง เขาก็จะรักกัน หลังจากนั้น อัศวินกับราชินีก็จะรักกัน เพราะว่าเขามาช่วยเราและพระอาจารย์จับได้ โอเค ปิดจ็อบ แซบจะไม่มี เรื่องนี้ต้องฉาบไปทั่วพระนครเจ้าค่ะ ราชามังกร ราชินีแต่งงานกับมังกร มันเหมือนมีด่านหนึ่งใช้ได้ป่าวะ เหมือนเหมือนเคยทำไปแล้วป่าวะ มั่นใจว่าเคยทำไปแล้ว เดี๋ยวกลับไปดูอีกที สลับกันนิดๆหน่อยๆคือ บารอนไปจับราชินีมา เสร็จแล้วก็ไปใส่ชุดมังกร ใส่ชุดมังกรเสร็จแล้วก็ไป ปลดปล่อยอีกทีออกมา คราวนี้เขาก็จะรักกัน จบปิ้ง มั่นใจว่าเคยทำไปแล้วนะ ตะกละ อดัมและอีฟอาหารไม่ย่อย ทำไมถึงจะกินอาหารไม่ย่อย กินแอปเปิลเยอะไปเหรอ ไหน มันต้องลอง ถ้าเกิดเป็นงี้ อดัมและอีฟกิน กินแอปเปิลรอบที่สามล้านแปดแสนนี่จะได้ได้ไหมได้ไหม กิน แล้ว กิน อีก กินแล้วก็กินอีก กินจน กินจนกระเพาะค่ะ ก็เหลือจะเชื่อ วิลเลียมเทลผลไม้ถูกเจาะทะลุ งั้นต้องเป็นด่านที่ จำได้ว่ามีอันนึงที่ผัวอีฟไม่ใช่คนเดิม คนนั้นสามารถควงปืนได้ใช่ไหมนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิด เสร็จสับได้อย่างง่ายดาย โดยที่ยังไม่ทันจะพากอะไรเลยอีกแล้วครับ เราเนี่ยมัน เก่งจริงๆ ชัยชนะอันชั่วร้าย งูหัวเราะเยาะอดัมกับอีฟ อดัมกิน อีฟกิน ไม่ดิ อดัมกิน อดัมตุย เปรี้ยง แล้วก็ต่อมาอีฟก็กิน อีฟก็เปรี้ยง จากนั้นงูก็จะเห็นซากหนึ่ง ซากสองหัวเราะมันทั้งคู่ ชัยชนะอันชั่วร้าย <laughs> ได้มาเลยสแตม จากธุลีสู่ธุลี สองรูปปั้นแห่งเท่าธุลี ทำไมถึงจะเป็นรูปปั้นแห่งเท่าธุลี แต่ดูจากรูปแล้วยังไงก็เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นด่านพระเจ้า ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว หนึ่งกองสองกอง อ๋อ ต้องมี อดัมกับอีฟแห้งตายแหงๆทั้งสองคนพร้อมกัน ข้างขึ้นข้างแรม โอเค หอนพระจันทร์แปลว่า มืออย่าลั่น มืออย่าลั่น แปลว่าน่าจะเป็นด่านของหมาป่าละ คราวนี้ หรือว่าจะเป็น กำลังจะพูดว่าจูเลียตมาใส่ มันได้เหรอ กูทำอะไรตั้งนาน ฉันเสียเวลาอยู่ตั้งนาน ตอนแรกคิดว่าจะลองเอาจูเลียตมาใส่เผื่อจูเลียตเอาจะเอาวู้เขาบ้าง ปรากฏ อ๋อ พอจันเพนสองรอบก็เลยเอาวู้ได้ ปริศนาได้ไขกระจ่างแล้ว เสียงแบบคนนั้นมันต้องร้องไงนะ โคนยอดนักสืบจิ๋วโคนันตอน มังกรถูกคุมขัง ปริศนาถูกไขกระจ่างแล้ว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น บะนักสืบสามารถจับบารอนมังกรได้โดยที่ไม่มีราชินีมาเกี่ยวไหม ถ้าไม่เกี่ยวเนี่ย มือลั่นขอโทษด้วยค่ะ มือลั่นตลอดไปตลอดไป ก็ทีนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดว่านักสืบไม่ต้องมาดูเนี่ย นักสืบเจอมังกรเลยได้ไหม เราจะได้ ย่นเวลา มือลั่นอีกแล้ว วันนี้มือลั่นกี่รอบแล้วนะ เจอมังกรไปเลยทีนี้ ก็จะ นักสืบก็จะมาจับเองตรวจเองแม่ง คราวนี้ ไอ้นี่กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง ปริศนาถูกไขกระจ่างแล้ว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ภายนอกดูเข้มแข็งศาสตราจารย์ร่ำไห้ เป็นไงล่ะ ยังไม่ทันจะพากอะไรเลยแค่ลองเลื่อนสลับสองสามจึงก็ใช้ได้แล้ว เรื่องก็มีอยู่ว่า ศาสตราจารย์ให้รีบไปเพื่อไปช่วย เพื่อให้ไปฆ่าอีแวมไพร์ต้นตำรับ ไม่ใช่ไปฆ่ามีนาพอเห็นซากมีนาแห้ง เป็นมัมมี่ก็เลยแบบ แม่งเอ้ย ไอ้ลูกศิษย์ขี้เหล้า ไอ้จอนบันบ้าบอกูไปแทงแวมไพร์มึงก็ไปแทงแฟนมึงกูเหลือจะเชื่อ แต่มือปราบผีเราจำได้ว่าเราทำไปแล้วนะ ทุกคนเป็นพยานใช่ปะว่าเราทำไปแล้วนะอันเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำใหม่เดี๋ยวไปทำใหม่ โดนไฟเผา มั่นใจว่าเราทำอันนี้ไปแล้วนะ ความคาดหวังต่ำ กระจกวิเศษเยินยอไทนี่ ไทนี่แม่งตัวโดนบูลลี่ตลอดไปและตลอดกาลจริงๆ คือถ้ากระจกวิเศษเยินอวยไทนี่ไปไม่มีใครสวยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะเชื่อ แม่มดเห็นว่า อีนางสโนวี่สวยกว่า ก็เลยไปสาปให้เป็นกบ กระจกวิเศษบอกว่า ชายสวยอีก อ๋อไม่ได้ต้องรู้ก่อนว่าทำไมถึงจะสาปใช่ไหม บอกว่าเจ้า บอกว่าเจ้าชายสวยอีก ก็เลยไปสับเจ้าชายด้วยคน แล้วก็โดนเสร็จคราวนี้ ก็ชมไทนี่แล้ว อ๋อ โอเค คือ สูตรนี้ก็จะแปลว่า ใครก็ได้ที่ใช่เจ๊แม่หมด sorry นะจ๊ะ เจ๊ไปกินยาให้สวยเช้งกลับมาก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยมาส่องกระจกใหม่ แม่นางกระจก beauty standard สายสัมพันธ์ครอบครัว คบชู้กับลูกพี่ลูกน้อง ฟังดู ไม่ work สักอย่าง ทั้งคบชู้ ทั้งลูกพี่ลูกน้อง กูถามจริงนะมึงนะ ถ้าเกิดว่า เฮที่เป็นพ่อของบลู บลูอี้แล้วก็พีชี่ บลูอี้ เป็นพ่อกรีนี่ พีชี่ เป็นแม่ไทนี่ แล้วทีนี้ ไทนี่กับกรีนี่รักกัน เพราะสองคนนี้ไม่รู้ตัวเองเป็นญาติกัน มันก็เลยผิดผีไปชะนี้ เชี่ยผิดผี ผิดผีไปแล้ว รับไม่ได้ แทงข้างหลัง สาวใช้สังหารอัศวิน ทันทีก็เลยไปจับตัวพระราชา แล้ว อัศวินก็ไปช่วยลง สาวใช้ก็ไปช่วยลงมา โอ้ ใครทำท่านคะ นางราชินีดิ มันรู้ว่าเรากิ๊กกัน เชียเอ้ย เราต้องจัดการมัน คราวนี้พระราชาก็เลยไปจัดการราชินีขึ้นมาแล้ว อัศวินก็เลยไปช่วยราชินีมา พระราชามันจัดการนะพระราชามันทำ ขอรับท่านราชินี เพราะงั้น กระหม่อมก็จะไปจัดการมันให้ ไม่ได้อยู่ดีเนาะ เพราะงั้น พระ อัศวินก็เลยไปจับพระราชามา แล้วสาวมาช่วยพระราชาอีกทีรอบนี้ใครทำอีกเพคะ อัศวินอะอัศวิน อัศวินก็หลอกเพคะ ลงหลุมซะ ฟิ ตุก ปีศาจโกรธาทำให้ปีศาจโกรธทำยังไงปีศาจถึงจะโกรธ อย่างน้อยก็คือเราอะ สโคปตัวเป็นด่านปีศาจ แล้วทำปีศาจจะโกรธว่าตอนนี้คือปีศาจคือดูไม่ยินดียินร้ายอะไรเลย อันนี้สารภาพบาปจริงๆว่าลองมาทุกด่านที่มีปีศาจแล้วแต่แบบหาไม่ได้จริง เพราะงั้นอันนี้ต้องขอบคุณโพยผู้สนับสนุนที่ดีโพยจากยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ก็นั่นแหละ หลักการที่เขาเฉลยก็คือ ทำไม เพราะว่าตอนนี้ปีศาจเป็นผู้ที่ไม่ยี่หระต่อสิ่งใดอำนาจก็ไม่อยากได้ อะไรก็ได้ทั้งนั้นกูชิล แล้วถ้าเกิดทุกอย่างเป็นผิดแผนล่ะ ก็คือปีศาจจับราชินีมาขัง อัศวินมาช่วย ปีศาจมาเห็นกรงเปล่าๆใครเอาตัวอีนี่ไป มึงทำกูผิดแผน ด่านต่อไปทะเลาะกันครั้งแรก อีฟตะคอกใส่อดัม อดัมกินแอปเปิ้ล อดัมยื่นแอปเปิ้ลให้อีฟกิน และวันพิพากษา อีอดัม you หายหัวไปไหน อีฟฟื้นขึ้นมา ไหน เรามีเรื่องต้องเคลียร์จ้า หมดแล้ว เย้ ก็ถืออันเป็นอันจบซีรีส์ของ Storyteller แล้วนะคะ โอ้ กูทำมานานมาก ขอโทษด้วยนะคะที่แบบอาจจะลงคลิปอะไรไม่ค่อยจะต่อเนื่องกันเท่าไหร่ เพราะว่า งานประจำเรามันค่อนข้างจะรัดตัวมาก ก็เอาเป็นว่าชอบ หรือว่ามีอะไรจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ ใครชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ใครชอบมากๆก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วย เพราะว่า ยอดวิวเรามันเป็นผลต่อกำลังกำลังใจจริงๆนะ สำหรับวันนี้ อยู่ดีก็ช็อตไมค์ อยู่ดีก็ช็อตไมค์ คือจะบอกว่าใครมีอะไรแนะนำเกมอะไรแนะนำอยากให้เล่น บอกได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงเงินถึง หรือว่ามันเป็นเกมถ้าเกมฟรีอะ ไม่ต้องห่วงเล่นแน่นอนเล่นให้เสมอค่ะ ถ้าเป็นเกมเสียตังค์เนี่ยอาจจะต้อง ขอคิดนิดนึงก่อน แต่ยังไงก็ไว้เจอกันในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้กาว Cloudiver ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย